ผลงานในตอนนี้ต้องยอมรับครับว่าคาริมเบนเซม่าคือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของวงการไปแล้ว แม้ว่าจะอายุเข้าหลักสามแต่ว่าความยอดเยี่ยมของเขายังไม่มีเสื่อมคลาย ก่อนหน้านี้ในตำแหน่งสามประสานแนวรุกในตำนานของเรอัลมาดริดอย่าง บี บี ซี ที่มีตัวเขาเป็นตัวประสานงานระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดและแกเรตเบล ตัวของเบนเซม่าคือคนที่โดนด้อยค่ามากที่สุด เป็นคนที่ถูกมองว่าเด่นน้อยที่สุดแต่หารู้ไหมว่าแม้ว่าจะโดนสื่อหรือแฟนบอลด้อยค่า แต่ว่าเขาก็ยึดตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าของเรอัลมาดริดมาตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันเก้า และทำให้กองหน้าดังๆหรือจะดาวรุ่งหลายคนหมดสิทธิ์แจ้งเกิดที่นี่ สถานะของพวกเขาเหล่านั้นเป็นแค่นักเตะบนม้านั่งสำรอง หรือไม่ก็ต้องย้ายทีม เพราะว่าตำแหน่งนี้มีเบนเซม่าคอยจองสัมปทานอยู่แล้ว นักเตะเหล่านั้นมีใครกันบ้างไปติดตามมาได้เลยนะครับ และก่อนที่จะไปพบกับคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ channel ของ เดอะนัทซัดหมด แม็กซ์ ด้วยนะครับ คนที่หนึ่ง กอนซาโล อิกัวอิน เราอาจจะเห็นว่าอิกัวอินนั้นลงสนามอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในการเล่นให้กับเรอัลมาดริด เขาอยู่กับเรอัลมาดริดมา หก ปีครึ่ง ยิงไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตู และเขากับเบนเซม่าก็มักจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นตัวจริงอยู่บ่อยครั้ง จนแทบไม่รู้สึกว่าคนไหนคือตัวจริง คนไหนคือตัวสำรอง แต่ว่าหลายครั้งโดยเฉพาะในเกมสำคัญ โจเซ่ มูรินโญ่ นายใหญ่ของเรอัลมาดริดมักจะเลือกเบนเซม่าลงสนามก่อนอิกัวอินอยู่เสมอ โดยเฉพาะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อิกัวอินนั้นมักจะลงแล้วยิงไม่ค่อยได้ ผิดกับที่เบนเซม่าที่ยิงต่อเนื่อง นั่นทำให้ในปี สองพันสิบสาม ตัวของอิกัวอินนั้นตัดสินใจว่าเขาอยากออกจากลูปนี้ เพราะว่าเต็มที่เขาก็ได้แค่ลงสนามในเกมเล็กๆ แต่ว่าสุดท้ายในเกมสำคัญอย่างเอลกลาซิโกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เบนเซม่าจะเป็นตัวเลือกแรกเสมอ เขาก็เลยตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพนาโปลีในที่สุด คนที่สอง ฮาเวียร์ เอร์นันเดส หลังจากที่เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้ในปี สองพันสิบสี่ พวกเขาก็หากองหน้าสักคนเข้ามาเพื่อสลับสับเปลี่ยนกับเบนเซม่าที่กรำศึกหนักเหลือเกินในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาจากการเป็นหน้าเป้าเพียงแค่คนเดียวของสโมสร และพวกเขาก็เลือกไปที่ฮาเวียร์ ชิชาริโต เอร์นันเดส ยอดดาวยิงชาวเม็กซิกันมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวของชิชาริโตเองนั้นก็เริ่มถูกลดบทบาทลงจากการมาของโรบินฟานเพอร์ซี่ สุดท้ายชิชาริโตก็ได้อยู่กับทีมราชันชุดขาวได้แค่ปีเดียว และทีมก็ไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาด เพราะว่าที่มีอยู่นั้นอย่างเบนเซม่าก็ไม่มีท่าทีว่าฟอร์มจะตกหรือว่าร่างกายจะยุบลงแต่อย่างใด ส่วนชิชาริโตเต็มที่เขาลงมาเป็นแค่ตัวสำรองในเกมที่ทีมต้องการพักเบนเซม่าเท่านั้น ซึ่งสถิติของชิชาริโตก็ไม่ได้แย่อะไรมาก ยิงรวมทั้งสิ้น เก้า ประตู แต่ว่าสุดท้ายก็โดนส่งตัวกลับไป เพราะทีมเห็นว่าไม่จำเป็นกับการที่ทีมนั้นมีตัวเลือกที่ดีอย่างเบนเซม่าอยู่แล้ว คนที่สาม อัลบาโร โมราตา โมราต้าคือดาวรุ่งตัวความหวังของเรอัลมาดริดและวงการฟุตบอลสเปน ทีมก็ไม่ใช่ว่าจะไม่พยายามดันเขาขึ้นมานะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นได้แค่ตัวสำรองทีเด็ด เพราะว่าคนที่ยึดสัมปทานตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของเรอัลมาดริดก็คือเบนเซม่า โมราต้าอาจจะมีเกมที่ดีในบางนัด ยิงกระจุยกับทีมชาติสเปนชุดเยาวชน หรือว่าในการติดทีมชาติชุดใหญ่เขาก็มีจังหวะมีเกมดีๆหลายต่อหลายครั้ง จนทำให้เราเผลอคิดว่าเขาคงจะเป็นกองหน้าตัวจริงแทนที่ของคาริมเบนเซม่าได้ในอนาคตแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ แม้แต่ใกล้เคียงก็ไม่ใช่เลยด้วยซ้ำ และก็ต้องย้ายออกไปอยู่กับยูเวนตุส และถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดจะใช้ออปชันในการดึงตัวเขากลับมาจากผลงานที่ใช้ได้กับยูเวนตุส แต่บทบาทของโมราต้าก็เหมือนเดิมก็คือการเป็นสำรองของเบนเซม่า ก่อนที่เขาจะถูกปล่อยตัวไปอยู่กับทั้งเชลซี แอตเลติโกมาดริด และก็กลับไปอยู่กับยูเวนตุสในปัจจุบัน คนที่สี่ เคเซ่ โรดริเกส นี่ก็คืออีกหนึ่งดาวรุ่งตัวจี๊ดที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุก และช่วงหนึ่งเขาก็ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องกับเรอัลมาดริด แต่ว่ากับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแล้ว เคเซ่ไม่ได้ใกล้เคียงที่จะเบียดคาริมเบนเซม่าได้เลย เคเซ่นั้นโดดเด่นจี๊ดจ๊าดในตำแหน่งกองหน้าด้านข้าง จะซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้ แต่ว่าพอต้องลงเล่นในตำแหน่งหน้าเป้า เขากลับทำได้ไม่ดีเท่ากับเบนเซม่า สุดท้ายก็โดนปล่อยยืมให้กับทีมโน้นที ทีมนี้ที ทั้งลาสปาลมัส สโต๊กซิตี้ และอีกหลายๆทีม ซึ่งมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งกับเบนเซม่าได้นั่นเอง คนที่ห้า ลูก้าโยวิช สดๆร้อนๆเลยครับสำหรับลูก้าโยวิช ตอนที่เรอัลมาดริดคว้าตัวเด็กหนุ่มชาวเซิร์ฟคนนี้เข้ามาร่วมทัพด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต นั่นหลายคนมองว่าอาจจะเป็นตัวแทนเบนเซม่าที่อายุเข้าหลักสามแล้ว นี่คือจุดที่ใกล้เคียงที่สุดครับที่เบนเซม่าถูกมองว่าน่าจะโดนแทนที่โดยเด็กรุ่นใหม่ และโยวิชเองก็มีความครบเครื่องในการเล่นให้กับแฟรงก์เฟิร์ตครับ เขามีทั้งความยอดเยี่ยมสัญชาตญาณของกองหน้าตัวเป้า อายุก็ยังน้อย สถิติการเล่นก็ถือว่ายอดเยี่ยม มีจำนวนประตูในลีกใหญ่อย่างบุนเดสลีกาที่น่าประทับใจ ดังนั้นเขาจึงถูกมองว่าน่าจะเป็นตัวแทนของเบนเซม่าที่ถูกมองว่าเริ่มโรยราเต็มทีแต่ว่ามันกลับไม่เป็นแบบนั้นเลย เบนเซม่าในวัยเข้าหลักสาม ไม่ได้มีท่าทีว่าจะด้อยลง มีแต่จะดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนโยวิชลงมาก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เขารับมือกับความกดดันในการเล่นกับเรอัลมาดริดไม่ได้ ยิ่งเล่นก็ยิ่งแย่ การยิงประตูเป็นของหายากสำหรับเขาทั้งที่เล่นตำแหน่งกองหน้า แถมยังมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีม จนกลายเป็นสำรองถาวรของทีมไปที่เรียบร้อย และตอนนี้โยวิชก็ยังคงเป็นสำรองอดทนของเบนเซม่า และดูแล้วตราบใดที่เบนเซม่ายังอยู่และเล่นด้วยฟอร์มแบบนี้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับจะมีมุมไหนที่โยวิชเบียดเขามาเป็นตัวจริงได้ และทางออกก็น่าจะจบแบบคนอื่นๆ ก็คือย้ายออกไปหาโอกาสลงสนามกับที่อื่นนั่นเอง เบนเซม่านั้นอาจจะโดนมองว่าเป็นเหมือนลูกรัก เป็นเด็กเส้นของโค้ช แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะความสามารถของเขาต่างๆ ที่ทำให้โค้ชทุกคนพร้อมใจกันเลือกเขาเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของทีมในแท็กติกของทุกๆคน และปีนี้เขาก็พิสูจน์แล้วว่าเขาคือของจริง